สวัสดีค่ะทุกคน 안녕하세요 กลับมาเจอกันอีกแล้วกับการ react น้อง IVE ก็คือ ดูไปหลายเวอร์แล้ว กับเพลง ELEVEN ของน้อง IVE ใช่ไหม แต่อันเนี้ยเวอร์เนี้ยมันเพิ่งลง ก็คือ IVE ELEVEN Amazon Music Original Performance Video อันเนี้ยเพิ่งลงเลย เลยอยากมา ดูอยากมา react ให้ดูกัน งั้นเราไปชมกันเลยดีกว่า ไป 1 2 3 ไป แสงสีมันเลิศนา
따분한 나의 눈빛이 무표정하던 얼굴이 널 보며 빛나고
ดูจนแบบ
있 어. 널 닮은 눈
เกือบเต้นได้แล้ว แค่เกือบ
안에 행복하게 피어나는 내가 지금 느끼는 이 감정들은 true. 내 입술을 간지럽힌 나서 그 이유 난 몰랐어 내 맘이 이리 다채로운지.
มุมกล้องดีมาก ชุดสวย ชุดสวย ชุดนี้สวย โอ้ น้องซอเล็ก ก็ชุดขึ้น stage แหละเนาะ ใช่ ชุดขึ้น stage แต่ชุดสวย ชุดสวย ชอบชุดเมื่อกี้ ชุดสีดำอะ ชุดขาวดำ โอ้ย น้องซอเล็ก เห็นไหมชุดสีดำสวยมาก สวย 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 ชุดนี้ก็สวย น้องๆใส่อะไรก็สวย พี่กาอึนสวยเนาะ น้องหนึ่งสวยมาก โอ้ยสวยทุกคนเลยแม่
Oh my god 가득 채우고 있어. 세봐 1 2 3 4 5 6 7. You make me feel like 11. 내 옆에 있는 너를 그 눈에 비친 나를 아, 아, 아. 내 옆에 있는
ไม่
그 눈에 비친 나를
โอ๊ย
사랑하게 될까
น้องเลน่ารัก ดี จบไปแล้วกับ performance video ของน้อง IVE ก็คือเราดูไปหลายเวอร์แล้วอะ React ก็ลงไปแล้วกับ stage ท่าเต้นอะไรพวกนี้ใช่ไหม ไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว แต่อันนี้วิดีโอนี้ก็จะมาพูดถึงมุมกล้องแล้วกัน มุมกล้องดีมาก ลูกเล่นของมุมกล้องอะเยอะแยะไปหมดเลย แล้วก็กับการเปลี่ยนชุดน้อง มันมี2ชุดใช่ไหม มีชุดแดงกับชุดดำ ก็คือพอเปลี่ยนท่อนปุ๊บ ชุดก็เปลี่ยน มันดีมาก ชอบมุมกล้องสุดแล้วอะ มุมกล้องแต่ละมุม แต่ละลูกเล่นก็คือแบบมีเยอะมากจริงๆ นั่นแหละ ไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว อยากมา react เฉยๆ อยากมา react ให้ทุกคนดูเฉยๆ แล้วก็อยากให้ทุกคนได้ลองไปดู MV ฟังเพลง ได้รู้จักน้องๆ IVE กันนะคะ ก็คือน้องๆน่ารัก น้องๆสวยกันทุกคนเลย อยากให้ทุกคนได้ไปทำความรู้จักกับน้อง IVE จริงๆ ก็คือนั่นแหละ ฝากน้อง IVE ด้วยนะคะ ไปติดตามช่องทาง Official ต่างๆของน้องได้เลย สุดยอดจริงๆค่ะ นำเสนอเลย วงนี้ วงนางฟ้าจริงๆ งั้นเราไปก่อนแล้ว ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย